สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวเปียงหลวงมีออเดอร์สุกี้ยูนานค่ะ ในสุกี้ยูนานของเราก็จะประกอบไปด้วยชั้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือเผือกทอด เราก็จะใส่เผือกทอดลงไป ชั้นที่หนึ่งนะคะ ชั้นที่สองก็ตามมาด้วยซี่โครงหมูทอดค่ะ ซี่โครงหมูทอด ตามมาด้วย อันนี้คือหอมมาก หมูลมควัน หมูแดงลมควันค่ะ แล้วก็ตามด้วย หมูพันปี หมูพันปีลมควันนะคะ ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ กลิ่นหอมมาก นุ่มด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยไก่ดำค่ะ คือในหม้อสุกี้ของเรานะคะ ทุกอย่างสุกหมดแล้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ม้วน ไข่ม้วนแล้วก็วางลงไปแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วก็ตามด้วยโกจิเบอร์รี่ค่ะ บำรุงสายตาค่ะ พอทานสุกี้หม้อนี้ไปนะคะ ตาสว่างเลยค่ะ ก็จะมีผัก ยอดผัก หรือผักเอ่อผักกระทาต้นอ่อน แล้วก็ยอดถั่วลันเตาค่ะ เราก็จะใส่ถ่านลงไปตรงปล่องนี้นะคะ ใส่ถ่าน เดี๋ยวเราจะไปใส่ถ่านใส่น้ำซุป